เฮ้ย เฮ้ยมันขูดปะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง
ฮะ
เว้ย ไม่ต้องทำแล้วงานเงินน่ะอะไรวะ ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยดูดูดูนะครับดูครับไอ้ฟู้ดไรเดอร์คนนี้นะครับเห็นไหมครับมันชนแล้วหนีนะครับเนี่ยฟู้ดไรเดอร์เนี่ยจำไว้เลยนะครับสีเขียวเนี่ยยี่ห้อเนี้ย จะชนแล้วหนีเนี่ยชนแล้วหนีเนี่ยจะหนีไปแล้วเนี่ยไม่สนใจเลยเนี่ยเนี่ยรถรถชนตรงเนี้ย เฮ้ยยังไงกันแน่เนี่ย ดูนะครับทุกคนโอ้โหเนี่ยครับ
แม่งเป็นงี้ไปได้ไงวะ
กระแสวันนี้เป็นกระแสที่ค่อนข้างจะดุเดือดนะฮะกรณีของ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรียกว่าทางบริษัทจะเร่งดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดโดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที
หนุ่มฟู้ดไรเดอร์
เฮ้ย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 ทำไรใจเย็น
พี่อย่ามายุ่งกับผมนะวะ พี่ไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย พี่ไม่ไม่ผมพี่ไม่เข้าใจหรอก
จะมีคนตายเพราะคลิปกูเหรอวะ